ดูตัวกันชัดๆครับ เจ้าสายจ๊วดนะครับ นกต่อตัวหลักของผมอีกตัวนึงนะครับ ประเด็นคือวันนี้ผมจะมาเปิดแบ่งนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาออกต่อครับ ตอนนี้นกฝึกผมก็มีหลายตัว มีปัญหาเรื่องงาน ไม่มีเวลา ออกต่อนะครับ เพื่อนๆท่านใดอาจารย์ท่านใด FC ท่านใดสนใจ นกต่อเก่งๆครับตัวนี้ผมรับประกันนะครับ เล่นได้ทั้งวันนะครับ ถ้าเอาไปแล้วไม่เล่นนี่ ผมยินดี ซื้อคืนนะครับตัวนี้ จะไม่จดครูจดอะไรมากมายครับ เพราะว่า ความสามารถเขานี่ไม่ต้องห่วงครับ จับเฉลยมาแบบเยอะแยะมากมายครับ เป็นได้ทั้งต้นไม้และสายไฟนะครับ ออกเดินสายได้ทั้งวันครับตัวนี้ พามาอาบแดดหน่อย เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นแขวนฟังเสียงขันกันนะครับ นี่ครับ เอาขึ้นปุ๊บเรียกปั๊บครับ เก็บปีกทั้งวัน ตัวนี้เข้าพเนียดง่ายมากครับ นกต่อเก่าๆครับ เสียงเรียกเข้าประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องจดครู นกวงในดีครับตัวเนี้ย เข้ามาแล้วออกยากครับ ดูครับ นี่แหละครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับ หนักหัวทั้งวันครับ เจ้าสายจ๊วด เสียงประมาณนี้ครับ นกป่า เกลียดเลยแบบเนี้ย ถ้ามี ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับตัวนี้เจ้าสายจ๊วดครับ ตัวนี้พร้อมเปิดแบ่งนะครับ พร้อมรับประกันด้วยครับ เล่นทั้งวัน ผมขอเปิดที่ 25 ใบแดงนะครับตัวนี้ เปิดราคา ก็ถือว่าไม่แรงครับ เทียบกับความสามารถนกแล้ว เอาไปเล่นแบบสบายใจเลยครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่เล่นนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ